อันนี้ได้เวลาแล้วนะคะเราก็จะเบา อันนี้ถ้วยเบอร์ 24 ค่ะเราก็จะเป็นเบาอ่อนสุดใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่แป้งสลับกับน้ำมะพร้าวคือเวลาทำเค้กทุกครั้งนะคะก็คือเริ่มด้วยแป้งจบด้วยแป้งแป้งหาร3น้ำหาร2นะคะ ไม่ต้องหยุดค่ะเราก็เบาสุดเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำสองลงไปครึ่งหนึ่ง
น้ำนี่น้ำมะนาวป่ะ
กับน้ำมะพร้าวค่ะที่ตอนแรกที่ว่าน้ำมะพร้าวมันจะเป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็จบด้วยน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ก็ ค่อยๆใส่แป้ง นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเร่งความเร็วตีอีก1 นาที ต้องค่อยๆนะเพราะงั้นเดี๋ยวแป้งมันฟุ้ง 1 นาที
ได้แล้วหนึ่ง
ครบเวลาแล้ว ปิดเครื่อง
ตีกี่นาทีอ่ะ
ตี1 นาทีค่ะพอช่วงใส่แป้งใส่น้ำตี1 นาที นะคะเสร็จแล้วเราออกมาเนี่ยเราก็จะใส่มะพร้าวขั้นตอนสุดท้าย
ใส่เนื้อมะพร้าว
ใช่ค่ะเนื้อมะพร้าวแล้วก็หั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆเวลากินแล้วถ้าชิ้นใหญ่ไปเนี่ยมันก็จะสะดุดนิดนึงแต่ถ้าเราใส่ชิ้นเล็กๆก็จะอร่อย
ใส่ทุเรียนได้ไหมฮะ
คะ
ทุเรียน
ได้ค่ะกลิ่นก็จะหอมทุเรียนคือพวกนี้เราดัดแปลงได้หมดเลยนะคะถ้ามีฟักทองก็ได้ค่ะก็เอาน้ำฟักทองก็ฟักทองไปต้มต้มเสร็จแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันใช่ไหมคะแล้วเนื้อมันเนี่ยเราก็มาซอยเหมือนแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เผือกก็ได้ค่ะเพราะทำมาแล้วจาก1สูตรเนี่ยเราสามารถดัดแปลงได้เลยค่ะ
แต่ต้องนึ่งสุกแล้วป่ะ
ไม่ต้องก็ได้ใช่ใช่เอาดิบๆก็ได้เลยค่ะตัวฟักทองหรือว่าตัวเผือกอะค่ะ
แต่ต้องชิ้นเล็ก
แต่ต้องชิ้นเล็กนะเพราะว่าเวลาเรานึ่งเนี่ยถ้าชิ้นใหญ่แล้วมันจะสุกเดี๋ยวมันจะไม่สุกอะค่ะเนี่ยค่ะ
ใส่ทุเรียนมันละเอียด
แต่ถ้าทุเรียนใช่แต่ถ้าทุเรียนเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่เป็นน้ำเปล่าแล้วเนื้อทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามา หั่นแล้วก็ฉีกแล้วก็ผสมสุดท้ายแบบนี้ ก็จะหอมเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพักไว้10 นาทีเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าไข่2 ฟองเองอ่ะกินได้ตั้งเยอะนะ นะ
ได้กี่ถ้วย
ประมาณ45ถ้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้นึ่งกี่นาทีคะ
อันนี้นึ่ง10 นาทีค่ะ
เสร็จแล้วไหมฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วฮะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะรอ10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่ถ้วย
โอเคเดี๋ยวมาถ่ายตอนนึ่ง
นะคะ